อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นั่นหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะ มาคนเข้ามากันโคตรน้อยเลย สองคนเองนะฮะ ทำไมยืนนิ่งแล้วเนี่ย เอานึกว่ายืน เอ เอฟ เค ฮะ เอาเป็นซะด้วยนายคนนี้ปาระเบิดไปแล้วนะฮะ ก็ช่วงนี้คือผมก็ติดเกม Call of Duty กับเกม Ark นะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเกม Crisis Action ก็นะ นานๆทีจะลงแล้วกันนะ สับสับสับไม่สับไม่โดนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ยิงเลยแล้วกันนะฮะ เกือบไปแล้วไง สับพลาดนะฮะ ผิดสเต็ปเลย มาแล้ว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 มามาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน ยิงเข้าไปฮะ อย่างนี้ต้องสับนะฮะ ไปสับ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ด้านหลัง อือหือ เกือบไปแล้วไง เมื่อกี้นี้นะฮะ สับไม่โดน มือถือใหม่คือแบบมันสับไม่ค่อยโดนไง เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่ไง เล่นยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ไป มีคนเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วนะตอนนี้ ผมก็มาอัดคลิปแต่เช้าเลยนะฮะ คลิปนี้เล่นแบบแต่เช้าเลย เออเอา ใครเป็นผีเนี่ย อ๋อ นี่ไงฮะ เจอแล้วเจอแล้ว ยิงเลยเพื่อนผีอ้วน สวัสดีนาย ผมจะสับนะฮะ สับได้ปะเนี่ย อ้าวโห โดนลาดว่ะ ไม่นะเพื่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน หลังเข้าละ มา เอาเพื่อนระวังเพื่อน จะลงมาทำไมเนี่ย นาย โคซ่า มา ยิงไปฮะ ยิงไป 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 เฮ้ย มันเปิดเกาะว่ะ โอ้โห โดนปืนชาโดอีกแล้วคนนี้อีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนถ้าเกิดนายเป็นผีผมจะไล่ตบแต่นายละกันนะฮะ โอเคมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงโดนตบแล้ว สมน้ำหน้ามาแล้วเพื่อน เออ ขึ้นก่อน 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 มาเลย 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 ยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไป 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 แล้วก็ซับซับนี่ไงล่ะ ลาตลอดเพื่อน ลาดเรา ลาดเรา อย่าขึ้นมา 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 เฮ้ย ใจเย็นนายยิงไปฮะ ยิงไปฮะ สับได้ปะเนี่ย สับได้หรือเปล่า หนีป่ะ โอ้ มันหนีอ่ะ มัน โอ้โห มันเก็บเลือด หลบก่อน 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 นี่สับสับสับ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นะฮะ ไปเก็บเลือดเหรอนาย โอ้โห ทำไมคนน้อยจังเลยเกมนี้ คนอย่างน้อยอ่ะ นะฮะ ผมถึงไปเล่นเกม Call of Duty ไง เพราะว่าเกมนั้นคือคนมาเล่นเยอะไงนะ แบบหาห้องแป๊บเดียวเจอเลย แต่ว่าเกม Crysis เนี่ยแบบ โอ้โห ต้องรอ รอเป็นปีอ่ะ กว่าจะได้อ่ะ เกมเนี้ย มาใครเป็นเนี่ย มีคนเทพทูสองคนนะ ขึ้นไป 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 หลัง หลัง หลังมาแล้ว หลังมาแล้ว ยิงไปไปเลยเพื่อน ยิงมันไปเลย เอ้าลงไปทำไมไหนปืนชาโดว์โหทำเป็นเก่งเงี้ย โดนปืนบูทอฮะเราไม่ทันไง ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน มา นี่เพื่อนเรานี่หว่านึกว่าผีโถเว้ยนาย เฮ้ยผีมาแล้วเพื่อน เราปาระเบิดโดนมัน มันอยู่ไหนเนี่ย มันแอบปะผมว่าแอบอะ <laughs> ผมว่าแอบแน่นอนเลย หลังตรงนั้นอะผมเห็นผมเห็นนั่นไงนั่นไงมีการแบบซิกแซกซิกแซกเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมเตอะเหรอนายฮะ ย่อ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 ไหมอะนาย ย่อไหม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 เพื่อนถอยมาเพื่อนเพื่อนถอยมาเพื่อนเพื่อนถอยมา ยิงช่วยเพื่อนก่อน สับได้ได้ปะเนี่ยไม่ได้ไม่ทันว่ะ โดนปืนบูท่อ เอ็ม สามสิบเก้า นะฮะ มาผีอะ ขึ้นก่อนแล้วกันไม่อยู่แล้วด้านล่าง อยู่ด้วยคนเพื่อนให้เก็บกระสุนก่อน ผมแม่งมาโคตรไวแล้วบอแสงไปกินเลยเพื่อน เอ้าถึงกับออกจากเกมเลยฮะโอ้คนไทยซะด้วย ใหม่นะเพื่อน เกมที่สี่อะเกมนี้ ระเบิดแสงไปกินเลย ปาบก็ให้โดนเต็มๆปะล่ะระเบิดแสงนะฮะ สวัสดีฮะสวัสดีคนนี้ใครเนี่ย มีมังกรซะด้วยฮะ หลังปะเนี่ยอ๋อตรงนู้นเป็นนี่ว่ะ ชิบหายแล้วเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อนลุมยิงลุมยิง <laughs> โดนลุมยิงนะ มารอให้มันเกิดแล้วกัน เกิดไหนเนี่ยด้านล่างนี่หว่า โอ้ผมอยากฟันมันมากอะอยากสับมันมากอะ <laughs> แต่ก็ผมมีการแอบด้วยฮะมีการแอบด้วย ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเอานาย ใช้เปิดเกราะป้องกันฮะ รอก่อนสับสับสับโอ้โหไม่โดนว่ะ โดนไอ้ปืนนั้นลัดว่ะปืนไก่กานะฮะ โอ้ยิงไม่โดนด้วยนะ ยิงไปยิงไปยิงไป reloading ก่อนแล้วกันเพื่อน สับสับสับโอ้โหไม่ได้ว่ะ ปืนนั้นมันแรงเกินไปฮะบูทอดราก้อน เอฟ สามเก้า ขึ้นไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยผีโอ้โหโดดมาเลยฮะ นายระเบิดแสงไปกินเลยนาย ปาบก็ให้โดนเต็มเอ้า <laughs> ไอ้คนนั้นโดนตบเฉยเลยในคุกนะฮะไม่นะ เอ็ม แอล loading ก่อนแล้วกัน ยิงยิงยิงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมต้องรอให้ตัวนี้มันตายอ่ะ อยากยิงคนในคุกมากอ่ะ เอ้ยโอ้โหผิดเลยผิดเลยเฮ้ยหวัดดี หวัดดีโอ้โหไม่ตายเกือบแล้วคนด้านบนชอบล้าจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเลยนั้นนะเพื่อน เดี๋ยวเจอกันเลยนายด้านบนน่ะตบไม่โดนว่ะ ตบไม่โดน โอ้โหไม่โดนนะฮะ บุกเลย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 ประมาณนี้ตบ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  ไอคนนี้ตบตบเรียบร้อย <laughs> ลัดเหรอเพื่อน อีกคนนึงไม่ตบแล้วกันตบไอคนนี้แล้วกันไอปูชาโดเนี่ยหมั่นไส้มากนะฮะ ชอบลาดชอบลาด ตบไปตบไปไล่ตบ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 เออสวยเพื่อนสวย ฮีโร่อีกหนึ่งคนด้านบนปะแอบปะวะเนี่ย ผมไม่ชอบแอบกันนะฮีโร่อ่ะโอ้ หึ แอบตรงนี้เหรอ ตรงไหนเพื่อนอ๋อเจอแล้วฮะ นี่ไงนี่ไงเนี่ย ตบตบตบหัวตบหัวนี่ได้คิวด้วยมาลาดละกัน <laughs> มีการหันมามองด้วยนะคนนี้ ผมมาลาดไงล่ะเออ ขึ้นไปฮะขึ้นไปฮะ มาอีกประมาณ เก้า แปด เจ็ดวิใครจะเป็นผีก็มาดูกันในตานี้นะฮะหวัดดีหวัดดีนายเป็นปะเนี่ย เป็นหรือเปล่า เออ ไม่รู้ว่าว่าใครเป็นนะฮะใครเป็นวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ยิงเลยเพื่อนยิงเลยเพื่อนยิงมาเลยเพื่อนมา เอ้ามันไปไหนนะวิ่งไปนู่นเฉยเลยนะฮะผี โอ้ผีแม่ง <laughs> เล่นไก่แก้วอ่ะ นั่นก็รอแล้วกัน ต้องดักรออ่ะ ทางนี้เหรอ หวัดดีอ้าวไม่มี อ้าวมันอยู่ไหนอะเพื่อนอ๋อด้านบนนี่หว่ามันตามอีกคนนึงไป ผมถอยกันแล้วกันเฮ้ยขึ้นสิขึ้นสิขึ้นสิขึ้นขึ้นขึ้น ฮึบฮึบฮึบ <laughs> เกือบไปละ เออด้านล่างนี่วิ่งกันเต็มเลยฮะเพื่อนเรามันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วนายมันมาแล้วนายลิ้นพันกันไปแล้ว <laughs> โอเคฮะ เอาไปไหนเล่าไปไหนเล่าฮะไปไหนนายสับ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 โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายว่ะโดนแบบถากๆมันไปเก็บเลือดแล้ว อย่าตามฮะอย่าตามอย่าตาม มันไปเก็บเลือดไม่เอาไม่เอาถอยก่อนเพื่อนถอยรีบถอยมาเร็วเดี๋ยวโดนตบกันหรอก ได้ปะได้ปะอืมอ๋อด้านบนนี่หว่า เฮ้ยสับได้นะสับได้นะสับได้นะนี่ไงล่ะเรียบร้อยนะฮะ ก็จบเกมไปนะฮะเย่ แล้วก็มาต่อกันในโหมดของวางบอม สองสองแล้วกันนะในแมปอันนี้ฮะ ไป let's go อืม ฝั่งนั้นคือแบบผมแบบหมั่นไส้มากอะเพราะว่า ไอคนเนี้ยยิงผมตาแรกไอตอนเกมแรกนะฮะนี่คือเกมสองอัดเกมสองแล้วกันเออ อีกคนนึงแอบตรงไหนเนี่ยแอบเหรอแอบเหรอ หืมด้านบนหรือเปล่า ผมว่าเอ้ยเสียง ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ เอ้ยนี่ไงเจอแล้วแวบๆเห็นวิ่งแวบๆไปนู่นละ หืมไป A ฮะไป A ยาวละ ตามตามหลังตามหลังตามตุยหลัง เอ้ยหายหายแล้วกันนะเขาแอบเหรอ ไม่มีนะเฮ้ยตรงไหนอะอ๋อหลังนี่ว่าโอ้โหมีการแอบด้วยฮะเชดโดเชดโดเพื่อนตรงนั้นแหละ ยิงมาเลย นั่นแหละสวยสวยแต่เจอกันเลยนะนายฝั่งนั้นน่ะ ผมว่าเกมนี้คือมันเล่น ง่ายกว่านะ <laughs> ง่ายกว่าเกม Call of Duty นะผมว่า แต่มันก็แบบมันตายง่ายเกินไปเกมนะปืนมันแรงอะ <laughs> ปืนมันแรงเกิน เฮ้ยระเบิด มีการปาระเบิดด้วยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วนายแก้แค้นให้อีกอีกคนนึงอีกคนนึงดาบแล้วกันสับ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 ไล่สับเรียบร้อยไปดีเออนี่ย่อใส่เลยละกัน นะฮะ แม่งอยู่คนโหดแม่ง โหดนะที่อยู่กับคนไก่แม่งไก่นะฝั่งนั้นน่ะไอ้คนนั้นน่ะไอ้ปืน sniper อะนะฮะ เอาโดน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 ไปเลยเพื่อนเพื่อนตายก่อน ตรงนี้ตรงนี้ sniper นี่ไงล่ะแล้วเพื่อนเราไม่ดูเหรอเนี่ย sniper มันแอบอยู่เนี่ย โอ้เพื่อนเราไปตายเฉยเลย อีกคนนึงจะเอาเหรอ หึมาดิ เล่นเหลี่ยมผมก็เล่นเหลี่ยมเหมือนกันเอาดิ นี่ไง โอเคฮะ คุณเหลี่ยมผมก็เหลี่ยมอะ ไปไปไป เอาระเบิดปาตรงนี้แล้วกันดักไว้แสงด้วยไป <laughs> เอาไปเอาไปเลย ไม่มาว่ะ อ้อมแล้วกันเฮ้ยเอานี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ไม่ตายด้วยตามตีงานเนี้ย ยืนฟรียืนฟรี แล้วไงอะเพื่อนแล้วไงเออลั่นหัวไปดิ ไปเพื่อนโอ้เพื่อนเราใช้ปืน sniper <laughs> โอเคผม ผมไม่บุกแล้วกันนะเพื่อนมันมันมันไม่บุกไปอ่ะเออเล่นพันอย่างนี้แล้ว เพื่อนมันไม่บุกไปอ่ะเออตาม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 เพื่อนไปโอ้แม่งผมบุกคนเดียวเลยเมื่อตะกี้เนี้ย แอบปะเนี่ยไม่มีนะ เออ sniper หลบก่อนแล้วกันระเบิดไปกินดิเจ็บหนักเอาเรียบร้อยโดนยิงตาย อีกคนนึง อีกคนนึงฮะผมจะไปวางระเบิดแล้วกันนะฮะเออวางเลยวางเลยวางเร็ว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  วางระเบิดโคตรเร็วอะเกมเนี้ย ฮึบมา รอฮะรอฮะ รอฝั่งนั้นมากู้มันต้องอยู่ตรงนู้นแน่นอนเลยว่ะ เนี่ยประประมาณแถวเนี้ย ผมว่า มาป่ะมาป่ะ เอาเพื่อนเรานี่ว่ะ หรือว่าเอยาว หรือว่าตรงนี้จุดเกิดของมัน อืมเสียงมันไปทางงู้นน่ะไปทาง A ยาวอ่ะ งั้นผมดักตรงนี้แล้วกันเผื่อมันขึ้นมาตรงนี้ เอาเรียบร้อยโดนยิงตายแล้วฮะ ก็ชนะไปนะฮะเย่ ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ฮะเจ็ดคิวอ่ะเอาเรื่องอยู่ฮะเอาเรื่องเลย โอเคฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย